เพิ่งเข้าเดือนสิงหา ฝนไปไสน้อ คือบ่ได้มาเนาะ หลังจากที่ดำนาแล้ว ฝนหายไป พยากรณ์อากาศเพิ่นก็ว่าอยู่เด้ว่าฝนสิมาอีก 3 มื้อ รอมาแล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่ 4 เนาะจ้า จักหน่อยหญ้าสิเกิดเด้บาดนี้ เพราะว่าน้ำได้หายไป น้ำขาด นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นน้ำขาด ถ้าน้ำขาดนี่คือหมายความว่าฝนถิ่มช่วง หญ้าจะเกิดได้ทีนี่ ลมวีวี ขี้ไก่เดือน ขี้ไก่เดือนหรือว่าไส้เดือนนั่นขึ้นนั่น เพิ่นบอกว่าฝนจะถิ่มช่วง เบิ่งบาดนี้หญ้าเด้จ้าพี่น้อง หญ้าล้วนๆ เลยจะเกิดบาดนี้ แต่คันฝนขาดไปนี่ คันมีหนองสาเนาะ หรือว่าสระน้ำนั่น ต้องสูบขึ้นมาใส่เพื่อเลี้ยงเพิ่นไว้ ขี้ไก่ก็หว่านเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามื้อนี้น่าจะเป็นข่าวดีอยู่ ข้อยได้ยินเสียงฟ้าฮ้องแล้ว ลมเย็นๆ ก็พามาเบิ่งท่งนา หลังจากบ่ได้เบิ่งดน มาเบิ่งพระอาทิตย์ยามมื้อแลง จะตกดินแล้ว หญ้านี่ก็ต้องตัดออกเด้ นำคูคันแทนาเฮา ถ้าบ่ตัดออกเนาะ ถ้าเพิ่นจ่งไว้ยาวๆ แล้ว เวลาเฮามาย่าง มันก็จะย่างลำบากเนาะ นี่จ้ะ หญ้ายาวแฮง ตัดออกแล้วก็ไปให้สัตว์เลี้ยงของเฮา ตัดออกเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วเป็นฤดูกาลปักเบ็ด ผู้ใดเพิ่นเคยปักเบ็ดเพิ่นก็ปัก ฟังเสียงธรรมชาติไปนำกันเด้อ เบิ่งพระอาทิตย์ตกดิน